สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเครื่อง Jasminer X4 นะครับ 1U นะครับ 1U ก็คือความกว้างของมันนะครับ ก็คือ Bulk Rack 1U นะครับ วางได้หลายช่องนะ ตัวนี้ก็จะสเปคนะครับอยู่ที่520 mH นะครับ 240 วัตต์นะครับ ค่าไฟตกวันละ 600 นะครับ แล้วก็เดือนละ 600 นะครับ รายได้นะครับ อยู่ที่เดือนละประมาณ 20,000 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันกินไฟนะครับ หรือว่ารายได้นะครับ แรงขุดตรงไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเสียบแลนตรงตูดมันนะครับ แล้วก็เสียบไฟนะครับ ด้านหลังเครื่องเหมือนกันนะครับ จริงๆนะเทียบกับอัตราการกินไฟนะถือว่าน้อยมากๆนะครับ240 วัตต์ 600 บาทนะครับ ต่อแรงขุด 20,000 บาทต่อเดือนนะ เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟขึ้นนะครับ Status normal fault นะครับ อ่ะ เราไปดูราคาคร่าวๆของเครื่องตัวนี้กันก่อนนะ ตัว Jasminer นะครับ ขุด ETH ETC CLO นะครับ ราคาอยู่ 359,000 นะครับ กับ 310,000 นะครับ ตัว X4C นะครับ แรงขุด 520 นะครับ แล้วก็รายได้ประมาณ 20,000 นะ โอเค มาดูเครื่องต่อนะครับ เครื่องตอนนี้ยังขึ้นไฟฟออยู่นะครับ ตอนนี้ยัง connect อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองกด IP report นะ เดี๋ยวเราลองโหลดโปรแกรม IP report นะครับ เครื่องก็รันด้วยเสียงที่ไม่ดังมากนะครับ ผมว่าเบาอยู่นะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาใช้ IP report ดูนะครับ อันนี้เราโหลด IP report ของ Bitmain ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอื่นยังไม่แน่ใจนะ ขอเป็น IP report เดี๋ยวต้องไปหาของตัวเครื่องนี้แหละครับ แต่เดี๋ยวขอใช้ Bitmain ไปก่อนนะ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ เรากด start นะครับ allow ไปนะครับ และเราก็กด IP report ตรงนี้นะ ขึ้นไหมเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอหาวิธีก่อนนะครับ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ เราก็ต้องสแกนดูนะครับ ถ้ายังไม่เจออีกก็ต้องรีเซ็ตเครื่องนะ อันนี้ก็ครั้งแรกที่ใช้เหมือนกันนะครับ เจ้า Jasminer นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ประหยัดไฟที่สุดแล้วนะในการขุด Ethereum นะครับ เสียงไม่ดังมากนะครับ เสียงพอๆกับเครื่องกรองอากาศนะครับ อาจจะเป็น IP นี้หรือเปล่านะครับ แต่นี้มันเป็น D-Link IP Cam นะครับ น่าจะไม่เกี่ยว อ้าว ใช่เฉยเลยนะครับ เข้าด้วย user root password root นะครับ IP report ไปไกลๆนะครับ โอเค ใช้สแกนเอานะครับ สแกนนะครับ ก็จะเจอตัวของIP นะครับ ที่มีลูกศรนะครับ กดลงมาดูนะ ที่มีตัว HTTP FTP นะครับ ที่เขียนว่า BusyBox นะครับ IP Camera D-Link นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ double click นะครับ มันก็จะให้ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเสร็จก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เป็น Jasminer นะครับ X4 Server นะครับนะเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันปี 2021 นะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งเฉยๆนะครับ ไม่ใช่วันผลิตนะครับ IP address นะครับ.31นะตัว DNS นะครับ ใช้ tendawifi.com อยู่นะครับ มาดู status อื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็มี status การขุดนะครับ ยังไม่ขุดนะครับ Status miner นะครับ ยังไม่ fix ไอตัว URL นะครับ ตัวของwallet นะครับ ยังไม่มีก็ไม่ขุดอยู่แล้วนะครับ Network นะครับ ก็เป็นการตั้ง IP static หรือ dynamic นะครับ แล้วก็ admin ไว้เปลี่ยน password นะครับ user ที่เข้ามาเมื่อกี้เป็น root password เป็น root นะครับ log การทำงานของเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ไม่มี config นะครับ เลยไม่ทำงาน สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์เข้าไปได้นะครับ reboot ผ่านเว็บได้นะครับ reset ผ่านเว็บได้นะครับ แล้วก็ตัวของ config เดี๋ยวเรา config เข้าไปนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ตัวของ Binance นะครับ ก็จะมี Binance นะครับ หรือว่าใครชอบ Ethermine นะครับ เป็นเว็บที่ยอดนิยมนะครับของชาวเหมืองขุด Ethereum นะครับ Ethermine นะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ทั้งสองอันนะครับ เดี๋ยวขอล็อกอินก่อนนะครับ โอเค หลังล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็ไปที่ Binance Pool นะครับ ก็คือ Binance Pool เนี่ยก็คือ pool.binance.com นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัวของ Ethereum นะครับ <laughs> ทำไมต้องออกเสียง Ethereum อ่ะนี่ครับ copy URL นะครับ มาใส่ตัวเครื่องขุดนะครับนะเครื่องหายอยู่นี่นะครับ ใส่ URL นะครับ Binance แล้วก็ Worker นะครับ Worker เนี่ยก็เอาจากตัวของ Binance Pool นะครับ เอาตรงไหนนะครับ เอาตรงมุมตรงนี้นะครับ Mining ID นะครับ ใครจะสร้าง Mining ID ใหม่ก็ได้นะครับ เราก็นำไปวางนะครับ ที่ตัวของเครื่องนะครับ ในช่องนี้นะครับ แล้วตามด้วยจุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่อง x 4นะครับ 1 u Password ใส่อะไรก็ได้ครับ 123 ไปเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ Ethermine ดูด้วยนะ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น Ethermine นะ Ethermine เนี่ยสามารถ start mining นะครับ ก็คือเอา URL server นะครับ เราเอเชียมาใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วย port นะครับ stratum 444 นะ colon นะครับ เอา stratum ข้างบนมาใส่ก็ได้นะ จะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราใช้เป็น 1444 ก็ได้มันเป็น other นะ stratum ก็คือรองรับเยอะกว่านะ แล้วก็อันนี้ใส่อะไรก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับใส่ wallet นะครับ เราอาจจะใช้ wallet ของ Binance ก็ได้นะ เราก็ไปที่ Binance นะครับ wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ Ethereum นะครับ Ethereum ไปที่ ETH search เอาก็ได้นะ ETH นะครับ แล้วก็กด deposit นะครับ เลือก network นะ ตัวนี้ใช้ Classic นะครับของ Ethereum เลยนะครับ Copy นะ แล้วก็เอาไปใส่ที่เครื่องขุดนะครับ ตัวนี้นะครับตามด้วยจุดนะ ตามด้วย x41u นะ อ๋อไม่ใช่ ถ้าเกิดเป็น Ethermine จะมีแบบฟอร์มของเขาในการใส่อยู่นะ ก็คือเราไปที่ search ก่อนก็ได้นะครับ ใส่ตัวของกระเป๋าของเราที่จะขุดเข้านะครับ กด start นะครับกด enter ไปนะครับ นี่นะ มันจะมีรูปแบบนะครับในการให้ใส่อยู่ ในตรง payout ก็ได้นะครับ payout policy นะ เราเจอแล้วนะครับ ก็กดไกด์อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ อาจจะเป็นB miner Phoenix miner อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตัวของ config นะครับ ว่าเขาให้ใส่ URL นะครับ pool นี้นะครับ เป็น 444 นะครับ แล้วก็ตามด้วยaddress นะครับ แล้วก็จุดด้วย worker name นั่นแหละครับ โอเค สรุปก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนนะครับ ตัวของตัวนี้เป็น 444 นะ แล้วก็อันนี้จุดด้วย worker name นะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลย x41u นะครับ แล้วก็กดอัปเดตได้เลยนะ อันนี้เลือกแรงเหรียญที่จะขุดก็ได้นะครับ ตัวนี้ขุดได้ 2 สกุลนะครับ ETH กับ ETC นะ เราเลือก ETH นะครับ เลือกความถี่แรงสุดนะครับ แล้วกดอัปเดตนะครับ เครื่องก็จะเซฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเครื่องทำงานนะอาจจะต้อง reboot เครื่องนะครับ บางอันเซฟเสร็จต้อง reboot นะครับ เดี๋ยวลองรอดูก่อนนะครับ ดู log ก็ได้นะครับ ว่าทำงานยังนะครับ อ่ะเรา reboot ทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค reboot แล้วก็รอนะครับ รอเครื่อง reboot ใหม่ เครื่องก็จะบูตนะครับ เสียงไม่ดังมากนะ เดี๋ยวให้ดูว่ากี่เดซิเบลนะครับอันนี้ reboot เสร็จแล้วนะครับ รอ status ขึ้นนะ ดู log ไปพลางๆก็ได้นะครับ init โอเคแล้วนะครับ รอ มีทั้งหมด 6 บอร์ดนะครับ เมื่อกี้มี control มีบอร์ดใหญ่ๆ 2 บอร์ด แต่บอร์ดย่อยๆนะ แบ่งเป็น 6 บอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของเสียงนะครับ ถ้าติดตัวเครื่องประมาณ 60 เดซิเบลนะครับ ถ้าที่ใกล้กล้องห่างประมาณฟุตหนึ่ง จะเหลือประมาณ 50 กว่าเดซิเบลนะครับ ก็ถือว่าไม่ดังมากนะ โอเค รอ status ขึ้นนะครับ เช็คการ์ดละนะครับ แล้วก็เครื่องเริ่มน่าจะเริ่ม run นะครับ read board นะครับ แต่ละบอร์ดนะ รอครบ 6 บอร์ดนะครับ status น่าจะมานะ ดู config ก่อนที่ config ไปยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเมนูอะไรมากนะ มีอยู่ประมาณสัก10 กว่าเมนูนะครับ Overview นะครับ Status นะครับ Miner Config นะครับ Config ความถี่กับเหรียญได้นะ Network นะครับ Admin เปลี่ยน Password นะ ล็อกการทำงานนะครับ ตอนนี้ถึงบอร์ดที่ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอค่อยๆทำงานไปนะครับ แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ reboot เครื่อง reset เครื่อง แค่นี้เองนะครับ ไป status เครื่องนะครับ ก็จากตอนแรกเป็น false นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเขียวกระพริบแล้วนะครับ normal แล้วนะ เสียงก็ค่อนข้างเบานะครับ เรามีที่วัดไฟด้วยนะครับ เราวัดไฟจริงๆตอนนี้นะ ก็ยังอยู่ที่ 40 กว่าวัตต์นะ 50 วัตต์ แต่ว่ายังทำงานไม่เต็มที่นะครับ Status มาแล้วนะครับ connect แล้วนะครับ เดี๋ยวรอแรงขุดขึ้นนะครับ พัดลมจะเห็นเป็น 2 ตัวนะ Frequency นะครับ ตัวนี้บอร์ด 6 นะครับ มี ASIC status นะครับ เดี๋ยวลองรอดูนะครับ ว่าแรงขุดจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า Connect ตัวของ Binance ได้นะ แต่ Connect ของ Ethermine ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องไปใช้ โปรโตคอลอื่น หรือลิงก์อื่นนะครับ ดูจากไหนดูจาก Active กับ Dead นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ Status ต่อไป ตอนนี้เครื่องเริ่มเร่งเครื่องกลับมา run แล้วนะครับ ก็คือ ตอนนี้ไฟ status เขียวมันก็กระพริบนะครับ แล้วก็ ตัว status นะครับ ก็แรงขุด เฉลี่ยขึ้นมาที่ 572 mH แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เวลาบูตสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป 750 mH เลยนะครับ ก็เยอะเหมือนกันแต่มันมี reject rate อยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน pool กัน ด้วยดีกว่านะครับ ว่า Binance ขึ้นยังนะครับ ตัวของ Binance Pool นะครับ เป็น pool.binance.com นะครับ ตอนนี้ static นะครับ ต้องเลือกเป็น ETH นะครับ น่าจะต้องรอสักพักนะครับ อ๋อ เราใช้ user ID ผิดนะ ต้องใช้ 105540 นะครับ ที่เราเจนขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวอันนี้สัตว์รอนานแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราใช้ user ผิดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้ user เปลี่ยนเป็น user เดิมได้ไหมนะ อาจจะต้อง ใช้วิธีนี้นะครับ New นะครับ ตั้งเองนะ Ethereum นะครับ Miner ก็ ดังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 536 mH นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ และขุดเฉลี่ยอยู่ 573 mH ขอโทษครับ โชพะนะครับ ก็ ตอนนี้ตี 4แล้วนะ เสียงดังขึ้นมาหน่อยแต่วัดใหม่นะครับ ประมาณ77 เดซิเบลนะครับ แล้วถ้าเกิดห่างเครื่องก็ ประมาณ 70 เดซิเบลนะครับ มันน่าจะดังจากเสียง power นะครับ ดูแล้วเสียง power ดังนะครับ แต่จริงๆมันไม่ถึงกับรบกวนมากนะจริงๆ ก็คือประมาณ เครื่อง rig ที่มันเป็นตัวพัดลมใหญ่หน่อยนะครับตัวนั้นหรือเปิดดังสุดของการ์ดจอนะครับ ประมาณนั้น นะก็ โอเคต้องรอแรงขุดเฉลี่ยนะครับมันก็มีการปรับขึ้นลงนะครับ ระดับหนึ่ง ว่าน่าจะไม่ขึ้นในนี้เพราะว่า ตัวของ worker มันเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะไม่ขึ้นได้นะ นะครับขึ้นมา 530 ละ 540 mH แล้วนะครับ Reject rate ก็ลดลงไปละเหลือ 4% แล้วนะครับ ถ้าเกิดเรา reboot ใหม่เนี่ยเดี๋ยวมันต้อง run ใหม่นะครับต้องใช้เวลานานเลยแหละนะครับ เราไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเสียงไม่ดังมากนะครับ 70 เดซิเบล นะ ประมาณนี้ นะครับแรงขุดก็ ประมาณตรงอยู่นะครับ 540 นะครับมีขึ้นลงบ้าง แต่ถ้าได้มันขึ้นในพูลผมว่าต้องลอง reboot ใหม่นะ เพราะว่าตอนแรก เราตั้งผิดไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้ ID ไปตั้งนะครับต้องล็อกอินมาก่อนแล้วก็ดูตัวของMiner ตรงนี้นะครับไปตั้งนะครับ อาจจะต้องลอง reboot ดูนะครับถ้าจะให้มันขึ้น Connect เราตั้งใหม่แล้วนะครับ ไปที่ตัวของกระเป๋าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Ethereum นะครับ แล้วเรา Copy ตัวนี้ไปใส่ใหม่ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ Ethermine ไม่ทำงานลองใส่144นะครับ แล้วก็อัปเดต ก็ต้องมีการ resolve ใหม่นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะ อาจจะเยอะเลยแหละนะครับ โอเค อันนี้แรงขุดก็เข้ามาแล้วนะครับ แต่เป็นแรงขุดเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะ เมื่อกี้ real time เราไม่ทันจับนะครับ มันเลยตัดไปนะครับ ตอนนี้เครื่องกลับมา run อีกแล้วนะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เครื่อง จะ run ทีต้องใช้เวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องจะกลับมา run boost นะครับ แล้วก็แรงขุดจะกลับมานะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราตั้งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ย X41U นะครับ run เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เรา run ไปแค่ไม่กี่นาทีนะครับ นี่ครับ แรงขุดก็ขึ้นไปพุ่งขึ้นไปนะครับ100กว่า38นะ มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ มันเป็นแรงขุดเฉลี่ยต่อวันนะครับ งั้นตี 3แล้วเนี่ย run ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวนี้ test อาจจะนานนะครับ วันนี้ก็ ขอลาเท่านี้นะครับ ก็คือขุดได้นะ ขุดได้แล้วก็แรงขุด 530 นะครับ แล้วก็ run เข้ามาที่ตัวของ pool ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะเครื่องนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เจ้าตัว Jasminer 1U นะครับ เนี่ยครับก็บูตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวแรงขุดก็น่าจะขึ้นเนี่ยนะครับ แรงขุดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่มี reject ด้วยนะครับ377ละ คือต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมง2นาที นะ ตีไปครึ่ง35นาทีนะครับ ในการ run 1ครั้ง นะครับ แล้วแรงขุดก็จะขึ้นไปเหมือนที่ผ่านมานะค่อยๆขึ้นไป ประมาณนี้นะ แล้ว connect เข้ามาใน pool นะครับ มันก็จะค่อยๆ connect เข้ามานะครับ แล้วก็จะขึ้นประมาณเนี้ยนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ก็เจ้า Jasminer นะครับ ผล test วันนี้ก็คือ run ได้นะครับ แรงขุดเต็มนะครับ กินไฟก็ตอนนี้นะครับ run ขึ้นมาแล้วนะครับ 233 วัตต์นะครับ ในการวัดไม่ใช่ อันนี้โวลต์นะก็คือ ดึกแล้วเริ่มง่วงนะครับ 200ประมาณ 290 วัตต์นะครับ power นะ 290 วัตต์นะครับ 77 เดซิเบลนะ ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากไปนะครับ ดูแรงขุดสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตัวของ แรงขุดนะครับ ค่อยขึ้นไปนะครับ โอเค วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ เดี๋ยวมีเครื่องไหนจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับ